แล้ว CR-V จะอยู่ยังไงเมื่อเจอกองทัพรถ SUV ไฟฟ้าแบรนด์จีนเหล่านี้รุมเปิดตัวสู้เดือด ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ในบ้านเราช่วง 10 ปีที่ผ่านมากลุ่มรถยนต์ที่มียอดขายเติบโตแบบน่าจับตามองมากที่สุด คงหนีไม่พ้นรถ SUV หรือ Crossover ที่ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าชาวไทย ทั้งขนาดของตัวรถที่นั่งได้ 5-7 คน ความหรูหราและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารสไตล์รถเก๋ง ช่วงล่างที่นุ่มนวลชวนฝัน ไม่ได้สะเทือนเหมือนรถกระบะ ความสูงใต้ท้องรถที่ขับลุยน้ำรอระบายไปไหนมาไหนคันเดียวสบายทั้งในเมืองและนอกเมืองสำคัญที่สุดคือเรื่องของราคาที่จับต้องได้และมีให้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าถามว่ารถ SUV รุ่นไหนคือรถยอดฮิตตลอดกาลสำหรับคนไทย คำตอบคงจะเป็น Honda CR-V หนึ่งในผู้บุกเบิกตลาดรถประเภทนี้ในราคาเอื้อมถึงได้เป็นรุ่นแรกๆไม่ว่าจะเปิดตัวขายมากี่โฉมก็ได้รับความนิยมมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 6 ก็ยังคงครองแชมป์อยู่หัวตารางในกลุ่มแบบไม่มีฟอร์มตก แต่ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องให้ Honda ต้องผวากันบ้างแล้วล่ะ เมื่อบรรดาค่ายรถยนต์จากฝั่งจีน ซึ่งเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดกำลังตีตื้นขึ้นมาชนิดที่หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว แล้วแบบนี้ Honda CR-V จะเสียตำแหน่งเจ้าตลาดไหมนะ คลิปนี้ที่สุดจะพาไปดูรถ C-SUV 5 รุ่นใหม่ที่จอเตรียมเข้าไทย มีทั้งขุมพลังไฮบริดและ EV ไฟฟ้าล้วน ส่วนจะเป็นคันไหนยี่ห้ออะไรบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คันแรกที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการซักทีสำหรับ BYD sealion 6 หรือ byd seal u ชื่อเดิมที่เพิ่งเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 8 เดือน 8 ที่ผ่านมา ด้วยราคาคาดการณ์จากเรเว่เพียง 939,900 บาทที่เย้ายวนใจน่าดู นอกจากเรื่องของดีไซน์ที่สวยสะดุดตาและขนาดตัวถังที่ยาวที่สุดในคลาสแล้วขุมพลังที่ใช้ยังเป็นแบบ Plug-in Hybrid หรือที่ทาง BYD เรียกว่า DM-i ย่อมาจากคำว่า Dual Mode Intelligent ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของ BYD ในบ้านเราที่ใช้ขุมพลังลูกผสมเติมน้ำมันได้แบบนี้ สเปคขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้า แรงบิด 122 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 197 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร ซึ่งเมื่อทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันแล้วจะให้กำลังสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 8.5 วินาที มาพร้อมแบตเบรแบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด 95 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และวิ่งแบบผสมกันระหว่างน้ำมันไฟฟ้าได้ไกลสุดถึง 1,092 กิโลเมตรเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะพาไปดูกองทัพรถจีนที่น่าสนใจกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ขั้นต่อมา คันนี้เพิ่งเปิดตัวก่อนหน้า Sealion แค่ 2 วันเท่านั้นสำหรับเครือเชอรี่ที่ประเดิมทำตลาดในไทยด้วย jaecoo 6 EV เป็นหนึ่งใน 2 รุ่นแรก มาพร้อมราคาคาดการณ์ชวนว้าวที่เริ่มต้นเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มาแล้วถือว่าคุ้มค่าน่าซื้อ เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ทรงกล่องแบบ Retro Modern ที่ชวนให้นึกถึง Benz G-Class หรือ Land Rover Defender ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมทั้งหมด ไฮไลท์อยู่ที่ฝากระโปรงท้ายดีไซน์ตู้กับข้าวที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบ Soft Close ขุมพลังมีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าและมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อกำลังสูงสุด 184-279 แรงม้าแรงบิด 320-385 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 6.5 ถึง 10.5 วินาที แบตเตอรี่เป็นแบบ LFP ขนาด 65.7 ถึง 69.8 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 418 ถึง 426 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC warranty ทั้งตัวรถแบตเตอรี่และมอเตอร์นานถึง 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตรแบบจุกๆ เพื่อให้ลูกค้าคนไทยมั่นใจแก้ภาพจำเชอรี่เดิมที่เคยรู้จักกันไปเลย aion V คันนี้เพิ่งเปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์ให้คนไทยได้เห็นกันเมื่อวันแถลงเปิดโรงงานไอออนที่ระยองเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เขาบอกว่าขายแน่และจะผลิตในไทยด้วยนะ ดีไซน์ภายนอกของ aion V ได้แรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์ T-Rex ตัวรถมาในแนว SUV ผสมวากอนที่แนวหลังคาค่อนข้างสูง ภายในกว้างขวางมีสี two-tone ให้เลือก ไฮไลท์อยู่ที่ตู้แช่เย็นขนาด 6.6 ลิตร ใต้ที่พักแขนตรงกลางด้านหน้า ทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่-15 จนถึง 60 องศาเซลเซียส จิบน้ำเย็นคลายร้อนได้สบายๆ ขุมพลังในทุกรุ่นย่อยจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้ามีความแรงให้เลือก 2 ระดับ คือ 204 และ 224 แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ไวสุดที่ 7.9 วินาที แบตเตอรี่เป็นแบบ LFP 400 โวลต์ ขนาด 62 75 และ 90 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 520 650 และ 750 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge สูงสุดระดับ 3C หรือ 3 เท่าของความจุแบตเตอรี่ เคลมว่าชาร์จเพียง 15 นาที วิ่งได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาถึง 370 กิโลเมตร ปลายปีนี้อาจจะได้เห็นดีกัน ใครสนใจกดชมคลิปแบบเจาะลึกได้ที่มุมขวาบนเลยครับ ขั้นถัดมา All New MG HS เปิดตัวไปแล้วในประเทศอังกฤษบ้านเกิดสำหรับโฉมใหม่เจเนอเรชันที่ 2 ที่มาคราวนี้ไป up size มาใหญ่ขึ้น และมีความโฉบเฉี่ยวดุดันมากกว่าเดิม ทั้งไฟหน้าที่เป็นทรงเรียวรับกับช่องลมที่กันชนหน้าขนาดใหญ่ ส่วนดีไซน์ด้านท้ายก็ดูหรูหราไฮโซยิ่งขึ้นด้วยไฟ LED bar ยาวซ้ายจรดขวา ภายในห้องโดยสารมาในแนวเดียวกันกับพี่น้องร่วมค่ายด้วยหน้าจอมาตรวัดและจอกลางยาวต่อกันบนคอนโซลหน้า ขุมพลังยังมีให้เลือก 2 แบบเหมือนเดิม ทั้งขุมพลังน้ำมันล้วนเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุด 169 แรงม้า 275 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 9.4 วินาที ส่วนอีกขุมพลังเป็นแบบ Plug-in Hybrid ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุด 142 แรงม้า พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้า 92 แรงม้า ให้กำลังรวมสูงสุด 210 แรงม้า แบตเตอรี่มีขนาด 24.7 กิโลวัตต์อาวที่น่าจะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตรสบายๆ คนไทยคาดว่าน่าจะได้เจอกันช่วงปี 2025 นี้ และคันสุดท้ายกับ Geely Galaxy E5 ที่ไม่ใช่คำหยาบนะ เป็นแบรนด์ในเครือ Geely ยักษ์ใหญ่ท็อป 5 จากจีน ตัวรถถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม GEA หรือ Geely Electric Architecture ที่ต่อยอดมาจากแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Volvo EX30 ตั้งใจพัฒนาให้เป็นคู่แข่งกับ BYD Atto 3 โดยตรง ระยะฐานล้อยาวถึง 2.75 เมตร เท่ากันกับ Toyota Fortuner แบบเป๊ะๆ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% ขุมพลังเป็นแบบมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 218 แรงม้า แบตเตอรี่เป็นแบบ Aegis Short Blade มีให้เลือก 2 ขนาดความจุ คือ 49.52 และ 60.22 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 540-530 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ติดตั้งไว้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นตัวรถแบบ CTB Cell to Body ตัวรถลู่ลมมากๆ โดยค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ CD เพียง 0.269 ทางค่ายเลยเคลมตัวเลขอัตราการกินไฟไว้ต่ำเพียง 11.9 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวรถคันจริงและราคาจะเป็นยังไง อดใจรอกันช่วง Motor Expo ปลายปีนี้ เตรียมพบกับกองทัพรถจากจีลี่กันได้เลย หากเราดูจากสถานการณ์ตลาดรถยนต์ในช่วงปีที่ผ่านมา นับเป็นช่วงที่ยากลำบากของ Honda ในการประคองยอดขายในไทย ทั้งจากพฤติกรรมของลูกค้าที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น และสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซาไฟแนนซ์ปล่อยสินเชื่อยากขึ้นทำให้ทาง Honda ต้องปรับกลยุทธ์หยุดการผลิตรถที่โรงงานในอยุธยาเหลือเพียงโรงงานที่ปราจีนบุรีแห่งเดียวเท่านั้น รวมไปถึงการประกาศลดราคา Honda City eHEV และ Honda Civic eHEV รุ่นปรับโฉมที่เพิ่งเปิดตัวไป เป็นสัญญาณว่าทาง Honda ต้องรุกหนักมากยิ่งขึ้น เพื่อรักษาฐานลูกค้าแฟนคลับชาวไทยเอาไว้ให้ได้อย่างเหนียวแน่น แต่อย่างน้อยรถในกลุ่ม C-SUV ก็ยังมี Honda CR-V เป็นรุ่นชูโรง รักษาแชมป์มาได้ยาวๆ จากที่เล่ามาจะเห็นได้ว่ามีรถยนต์รุ่นใหม่จากแบรนด์จีนเตรียมเปิดตัวขายในไทยอีกหลายรุ่น แต่ละคันสเปคก็ไม่ธรรมดา ดีไซน์อะไรโดนจออันหล่อโดนใจใครหลายๆคน ออปชั่นที่จัดเต็มมาให้แบบไม่มีกั๊ก รวมไปถึงทางเลือกของขุมพลังที่หลากหลาย ทั้ง BEV ไฟฟ้าล้วน 100% และ PHEV Plug-in Hybrid ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหารถไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ทาง Honda คงต้องทำอะไรกับ CR-V สักอย่างแล้วล่ะ มารอดูกันเลยว่ารุ่นปรับโฉมจะเพิ่มออปชั่นปรับราคาสู้ในตลาดที่ดุเดือดนี้อย่างไร หวังว่าอย่างน้อยจะให้blind spot มานะจ๊ะพี่ฮอน และคุณล่ะครับ คิดยังไงกับกองทัพรถจีนเหล่านี้ พอจะสู้ CR-V ได้ไหม มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ